สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่ 3 สุวินทวงศ์46 นะคะ วันนี้มีรถสายสปอร์ตนะคะ สวยๆเลยค่ะกับคันนี้เลย Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2022 มากับเลขไมล์ 27,000 ค่ะ คันนี้ราคาตั้งขาย 399,000 เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยค่ะพี่ๆขาคันนี้ได้เป็นตัวสปอร์ตแล้วเรียบร้อยสีเทาดำเลยนะคะ สวยงามรอบคันเลยค่ะ คันนี้ไฟหน้าแบบ Full LED มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากมาพร้อมกับโลโก้ตัวรถสีโครเมียมสวยๆเลยค่ะ โคมไฟนะคะ ไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายมาพร้อมไฟ daytime สวยงามแบบรอบคันเลย สีเทาดำนะคะ ได้รถปีใหม่ด้วยนะคะเลขไมล์แค่ 27,000 เท่านั้น ใครหาสเปคนี้อยู่เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อ นะคะล้อแม็กนะขอบ 15 ค่ะนะคะยางนะสวยๆเลยค่ะ ยางได้เป็นยางดันลอปด้วยค่ะพี่ขานะคะแล้วก็ได้ปีใหม่ๆด้วยนะสำหรับยางคันนี้ขออนุญาตนะคะพี่ ดูยางให้พี่นิดหนึ่งนะจ๊ะ คันนี้ยางปี 2022 เลยค่ะ ติดมากับตัวรถเลยนะคะ สวยงามรอบคันมากๆเลย ซุ้มโช้คด้านในใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย ด้านข้างหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเนี่ยมาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยเลยค่ะนะคะได้เป็นหูกระจกสีดำนะคะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบ4ด้านเลย ด้านมือเปิดเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยงามมากเดี๋ยวดูด้านใน ด้านในค่ะพี่ๆขาได้เป็นเบาะหนังตึงๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่หารถเนี่ยสายประหยัดมาจัดไปได้เลยสำหรับคันนี้ สวยงามแบบรอบคันเพิ่งเข้ามาเมื่อช่วงนะคะ ประมาณวันที่ 5 เดือนนี้เองพี่ๆจ๋านะคะ เอามาให้พี่ๆดูกันก่อนเลยนะคะ ด้านล่างมีลำโพงมาให้ แผงประตูสวยงามอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะ ซีลยางขอบประตูต่างๆ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีแตกลายพี่ๆสบายใจได้เลยค่ะนะคะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน มั่นใจเลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนเปลี่ยนฝาประตูมาแน่นอน มาดูกันที่โครงสร้างหลักเสา B โครงสร้างหลักเสา B นะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆค่ะเนี่ยแผ่นเพจจดตรงปีเลย 2022 นะบอกเลยคันนี้อยู่ในสภาพที่สวยครบคัน น่าใช้สุดๆ ในราคาแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะเครดิตดีฟรีดาวไปได้เลยสำหรับคันนี้ เบาะด้านในค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนัง legroom ต่างๆนะคะ ถือว่าไม่แคบเลยพี่ขาสำหรับคันนี้นะ และที่สำคัญเครื่องยนต์แค่ 1.2 ประหยัดอัตราสิ้นเปลืองแน่นอนนะคะ ใช้กันได้อีกยาวๆเลยค่ะพี่ นะคะ ประตูต่างๆนะคะเปิดได้ค่อนข้างกว้างเช่นกันนะคันนี้สีเทาดำหายากนะบอกเลยไมล์แค่ 27,000 เท่านั้นเองนะคะราคาดีงามสุดๆเลยด้านท้ายนะคะดีไซน์ไฟไม่มีโคมเหลืองแตกลายนะคะอยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้นะด้านหลังกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยค่ะได้ทะเบียนนี้ไปเลยค่ะพี่ๆขานะคะเดี๋ยวดูด้านใน ด้านในนะอุปกรณ์ได้มาค่อนข้างครบเลยค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นถาดนะคะเก็บของด้านบนนะคะแล้วก็เดี๋ยวดู อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินด้านในนะคะปั๊มลมต่างๆอยู่ในสภาพที่ครบค่ะยังไม่ได้แกะเลยพี่ๆจ๋านะคะอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยครบนะซีลทางมะพร้าวต่างๆนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะพี่ๆมั่นใจได้เลยว่าซื้อรถมือสองกับเพชรยนต์นะคะ ไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะนะคะพี่ ดูได้เลยนะคะรอยน็อตต่างๆไม่มีคราบสนิมใดๆเลยค่ะนะคะสวยสมบูรณ์ นะในราคา 399,000 บาทเท่านั้นนะคะใครชอบถูกใจเข้ามาดูรถตัวจริงพร้อมทดลองขับก่อนได้เลยค่ะพี่ๆด้านท้ายนะคะเดี๋ยวแพลนให้ดู สวยเลยค่ะคันนี้นะ ราคาดีงามมากสามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยนะพี่ๆขาเปิดทุกวันค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์ นะคะ ด้านหลังล็อกเด็กต่างๆนะคะอุปกรณ์ ความปลอดภัยต่างๆครบนะคะ ตัวน็อตก็ไม่มีริ้วรอยรอยงัดแงะขันไขใดๆด้านในเบาะหนังตึงๆเลยค่ะนะรถยังไม่ได้สปานะพี่ๆขาเอามาให้ดูก่อนเลยนะสวยงามจริงๆนะคะ มาดูฝั่งทางด้านคนขับกันบ้าง ทางด้านคนขับค่ะนะคะประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะองศานะขนาดนี้ถือว่าขึ้นลงสะดวกแน่นอนนะคะตรงแผงประตูนะคะหูกระจกมองข้างนะคะปรับระดับนะล็อกประตูล็อกกระจกนะคะใช้งานง่ายๆตรงมือเปิดเป็นสีโครเมียมแบบนี้ค่ะด้านล่างมีวางแก้วมีลำโพงให้นะคะสวยงาม ตัวน็อตต่างๆนะคะก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆค่ะเบาะหนังด้านคนขับก็ตึงๆสวยๆเลยนะคะ ไปด้านในนะนี่แพลนให้พี่ดูนิดนึงด้านในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์แบ็ก7ใบหน้าจอกลางมีมาให้ขออนุญาตเข้าไปสตาร์ทให้พี่ๆดูนะคะสักเล็กน้อย นะจ๊ะกุญแจนะเป็นแบบ กุญแจเป็นแบบไขอยู่นะคะแต่เป็นรีโมทแบบไขนะหน้าจอด้านกลางไม่มีแสดงเกี่ยวกับเครื่องยนต์ค่ะเลขไมล์ 28,828 กิโลเท่านั้นถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึง อ่ะนะหน้าจอด้านกลางเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยค่ะพี่ๆนะ Bluetooth USB AM FM นะคะ ใช้งานได้หมดเลยนะ นี่นะคะ Apple CarPlay นะคะ นี่ Bluetooth นะคะ เชื่อมใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆขานะคะ AM FM นะคะ ใช้งานได้เลยด้านล่างแอร์นะ เป็นแอร์แบบตัวเลขดิจิตอลนะคะ เกียร์ออเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้ค่ะ เบรกมือแบบ manual นะคะเบาะค่อนข้างตึงสวยนะคอนโซลต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สวยครบสมบูรณ์เลยค่ะไปเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันนะคะพี่ๆขาว่าเจ้าสีเทาดำหล่อๆคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นไหนนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2022 มากับเลขไมล์ 28,000 กิโล ราคาตั้งขาย 399,000 ใครหาสเปคนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ 086 344 0045 แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ